สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ผู้นำองค์กร ผู้บริหาร ฝ่ายทรัพยากรบุคคล ฝ่ายฝึกอบรมและหัวหน้างานทุกท่านนะคะ เคยมีบ้างไหมคะว่าอยากจะพัฒนาบุคลากร พัฒนาทีมงาน พัฒนาเพื่อนร่วมงานของเรา แต่ไม่รู้จะจัดคอร์สยังไง จะจัดกิจกรรมอะไร ที่น่าสนใจแล้วก็ตอบโจทย์นะคะ ให้พนักงานหรือเพื่อนร่วมงานของเราดึงศักยภาพขึ้นมาได้ค่ะ คอร์สฝึกฝืนสู่ฝึกฝนมีคำตอบให้ค่ะ ทุกท่านจะเรียนรู้หลักการออกแบบคอร์สหรือออกแบบกิจกรรม อย่างมีมาตรฐานในระดับสากลนะคะ ที่ครอบคลุมและนำไปสู่ผลลัพธ์ ทั้งความรู้สึกความต้องการ และการลงมือทำของผู้เข้าอบรม นอกจากนั้นแล้ว เพื่อนๆจะได้เรียนรู้และได้ฝึกทักษะการนำเสนอค่ะ เช่นการแนะนำตัวในฐานะวิทยากร การกล่าวแนะนำคอร์ส การเล่าเรื่องและการจัดกิจกรรมให้น่าสนใจนะคะ โดยทั้งหลายทั้งปวงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆได้นำความคิดสร้างสรรค์ พลังแห่งการจินตนาการซึ่งมีอยู่แล้วในตัวทุกท่านนะคะ ออกมาค่ะ ออกมาใช้ ออกมาออกแบบคอร์ส แล้วออกมาฝึกค่ะ ฝึกฝืนในสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่เคยทำเราทำไม่ได้ และเราจะฝึกฝนโดยการนำออกไปจัดคอร์สในองค์กรของเราให้กับเพื่อนร่วมงานให้กับทีมงานของเรานะคะ พี่วามีความตั้งใจอย่างยิ่ง และเราจะพบกัน สอง วันเรียนรู้หลักการและฝึกหลายๆเวิร์กช็อปร่วมกันค่ะ เรียนรู้จริงแล้วก็ฝึกทำจริงค่ะ พบกันในคอร์สฝึกฝืนสู่ฝึกฝนกับโค้ชพี่วานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ